กราบสวัสดีป้อแม่ปี้น้องหมดสุผู้สุคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมในช่องสหายคนเมือง channel นะครับ เดี๋ยวจะปาป้อแม่ปี้น้องมารับชมว่าในบ้านผมนะครับ เจ้าของช่องเนี่ยครับว่าได้ทำแบบแนวเศรษฐกิจพอเพียงมีหยังพ่องครับ ในบ้านในพื้นที่ประมาณ 3 งานนะครับ เดี๋ยวปาป้อแม่ปี้น้องไปรับชมเลยนะครับ ตี้หลักๆ เฮาก็ตี้ไว้กิ๋นทุกวันนี้ก็มีไข่ไก่นะครับ มีปลาดุก มีกบ มีไก่พื้นเมืองนะครับ เดี๋ยวปาป้อแม่ปี้น้องไปดูไก่ไข่นะครับ นะครับ ไก่ไข่ต๋อนนี้เฮาก็เลี้ยงอยู่ห้าตั๋วนะครับ อันนี้เมื่อเจ๊าก็เก็บไข่ไปแล้วนะครับ เมื่อเจ๊าเฮาเก็บไข่ไปแล้วครับ ไก่ไข่ วันนึ่งมันจะไข่อยู่สองสามครั้งนะครับ แล้วก็มีปลาดุกนะครับ ปลาดุกรัสเซียนะครับ นี่ครับ บ่กล้ากิ๋นนะครับ ต๋อนนี้ตั๋วใหญ่มากนะครับ ประมาณ 2-3 โลแล้วครับ นี่เลี้ยงมันเมินแล้วครับ เป๋น 6-7 เดือนแล้วนะครับ อันนี้ ก่อนก็เลี้ยงอยู่ 50-60 ตั๋วนะครับ ขายไปหมดแล้วครับ เหลือประมาณสามสี่ตั๋วนะครับ ต๋อนนี้ นั่นก็เป๋นบ่อกบนะครับ บ่อกบ กบก็เหลืออยู่ประมาณสองสามตั๋วนะครับ เดี๋ยวจะปาป้อแม่ปี้น้องไปดูครับ นี่ก็เป๋นเล้าไก่ครับ เล้าไก่ ไก่อยู่ประมาณ 20 กว่าตั๋วนะครับ ไก่พื้นเมือง นี่ก็มีไม้ยืนต้นนะ ต้นสัก นี่ก็ผักชะอม ผักละนะครับ ฝรั่ง ผลไม้เฮาก็มีเนาะ มะม่วง ฝรั่ง ขึ้นไปดูข้างบนนะครับ ดูชมวิวนะครับ นี่ครับ มะละกอก็มีนะครับ มะละกอ ส้มโอ มีหมดนะครับ ผลไม้ ไม้ยืนต้น อันนี้ลงไปก็ลงไปในหมู่บ้านนะครับ บ้านเฮาจะอยู่นอกหมู่บ้านสักหน่อยนะครับ เงียบสงบครับ เมื่อคืนนะ ติดดอยนะครับ ม่อนดอย ม่อนดอยห้วยต้นยางนะครับ ม่อนดอยห้วยต้นยาง ตาขึ้นไป ขึ้นไปไม่ได้นะครับ รู้สึกว่าจะกิ้งหน่อยนะ เนี่ย วันหน้าเราจะขึ้นไปใจ๊ชีวิตมาตลอด 24 ชั่วโมง ตังบนดอยนะครับ เดี๋ยวขอสัก 100 ไลก์นะครับ ยอดดูสัก 1,000 คนครับ แล้วเราจะขึ้นไปทำคอนเทนต์ตี้บนดอยนี่นะครับ ขอกดไลก์ เข้ามาชมเยอะๆ นะครับ เดี๋ยวจะได้ทำคอนเทนต์สนุกๆ ให้ป้อปี้น้องได้รับชมนะครับ นี่ครับ รถตางไปบ้านข่านะครับ ตำบลบ้านข่าครับ ยังเขตอยู่อำเภอเมืองอยู่นะครับ สุดตำบลบ้านข่านี่ก็คือ ก็เขตอำเภอเมืองปานนะครับ ตำบลทุ่งกาวเป็นเขตอำเภอเมืองปานนะครับ นี่ฮ้องว่าดอยห้วยต้นยางนะครับ ห้วยต้นยาง ทางไปฝั่งโน้นก็เป็นทางไปบ้านสบค่อมนะครับ เนี่ยเข้าไปตำบลบ้านข่า อากาศหนาวมากนะครับ วันนี้วันที่ 18 19 ธันวา 2565 นะครับ อากาศเริ่มเย็น เริ่มหนาวแล้วครับ โอเคครับ จะใดก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ช่วยกดไลก์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อบ่พลาดคลิปต่อๆ ไป แล้วก็ขอให้กดยอดไลก์ในการคลิปนี้เข้ามา 100 คน และคนดู 1,000 คนนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปใช้ชีวิตเอาตลอด 24 ชั่วโมง ตี้บนดอยตี้นี่นะครับ จะใดก็ฝากด้วยนะครับ สวัสดีครับผม สบายดี สวัสดีครับ